ทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้หลังจากที่ “เบลล์ นิภาดา ขันเงินนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง เจ้าของเพลงดังให้เคอรี่มาส่งได้บ่หวิดสิ้นชื่อ หลังจากเธอประสบอุบัติเหตุล่าสุดทำเอาชาวเน็ตตกใจไปตามๆกัน เมื่อ “เบลล์ นิภาดา” นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังเผยว่าเกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อฝ่าไฟแดงมาชนรถของเธอ โดย “เบลล์ นิภาดา” ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเกือบยังแต่ชื่อนอสิบล้อผ่าไฟแดง ซึ่งจากภาพดังกล่าวจะเห็นได้ว่ารถของเธอนั้นโดนชนจนรถเสียหลักด้านท้ายไปชนกับเสาไฟจราจรหักและล้อไปเอกอยอยู่บริเวณเกาะกลางถนนหลังจากโพสต์ไปไม่นาน มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก และขอให้นักร้องสาวปลอดภัยและบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นการฟาดเคราะห์ขวัญเอ้ยขวัญมา พระคุ้มครองคนดีๆขอให้ปลอดภัยครับ สู้ๆ อย่าท้อนะรถช่อมได้ครับ แต่คนช่อมยากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นอกจากแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจแล้ว ยังมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจำนวนมาก เข้ามาให้กำลังใจเช่นแช็คชุมแพ แนนหัตถยาหมอลำชื่อดังสังกัดแสงทองฟินแลนด์ ข้าวทิพย์ธิดาดิน ไอคำ ปายปายโอริโอเป็นต้น